กลับเข้าสู่ช่วงของรวยกับหุ้นนะคะ ในตื่นมารวยเช้านี้ค่ะ จะมาดูทิศทางตลาดหุ้นกันหน่อยสัปดาห์ที่แล้วหวือหวามากเลยนะคะ บางวันก็ลงบางวันก็ขึ้นค่ะ ตลาดเราปรับฐานอยู่นะคะ สัปดาห์นี้มีลุ้นไปต่อหรือเปล่านะคะสำหรับดัชนีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดลบไป 2 จุดนะคะ ไปพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราสวัสดียามเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้ตลาดหุ้นแนวโน้มน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปอยู่ที่ 1,600 ได้ไหมคะ
ก็ต้องดูให้จบสิ้นเดือนนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก็ที่2 วันนะครับแล้ววันพุธค่อยดูนะฮะว่ามันจะมูฟไปทางไหนนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังเหมือนไซด์เวย์อยู่นะคะ
การ
คือไม่ไปไหนไกลแบบนี้
ใช่การปรับพอร์ตยังเหลืออีก2
ค่ะ
วันนะฮะ
ขอแนวรับแนวต้านสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
แนวรับก็ยังอยู่ที่ 1,560 แนวรับสำคัญนะครับถ้าหลุดลงไปก็ดูที่ 1,554 นะครับแนวรับสุดท้าย 1,546 นะครับ ของสัปดาห์นี้นะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่นะครับ
ค่ะ
1,580 นะครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในสัปดาห์นี้ล่ะคะ
กลยุทธ์ในสัปดาห์นี้ก็คงเหมือนเดิมนะครับก็คง selective buy สำหรับผู้ที่ลงมานะครับในกลุ่มน้ำมันอย่างปตท.สผ.หรือผู้ที่ทำ bottom ไปชั่วคราวหรือ bottom แล้วนะครับหลายๆตัวนะครับ ก็ลองเข้าไปซื้อดูนะครับก็เหมือนเดิมอย่าไปซื้อหุ้นที่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็
ตลาดมันไม่แข็งแรงนะฮะ
ตลาดไม่แข็งแรงแล้วก็มองว่าน่าจะเป็นช่วงของการปรับฐานตลาดหุ้นไม่ค่อยไปไหน
ครับ
อย่าไปไล่หุ้นนะคะ
ปรับฐานโดยก็ใช่อย่าไปไล่หุ้นใช่ใช่
แบบนี้ ค่ะ แล้วถ้าดู
ยังไม่มองตลาดหุ้นขึ้นในสัปดาห์นี้นะฮะ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นกลยุทธ์คือควรอยู่เฉยๆมากกว่าแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็ทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะส่วน
ก็ไม่เฉยก็น้อยๆนะครับในหุ้นที่ลงมาแล้วนะฮะแล้วก็ดู stop loss ด้วยนะครับอย่าลืมดูนะฮะ
ค่ะ
ดูจุด stop loss ให้ดีนะครับก็จะเข้าไปนะฮะ เพราะช่วงนี้
คุณนิพนธ์คะ
มีแจกแถมมาวันละตัว2ตัวนะครับ ที่หลุดแนวโน้มนะเริ่มออกมาเยอะมากนะครับ
ค่ะ หุ้นที่สามารถเข้าซื้อได้ล่ะคะ สัปดาห์นี้มีไหมคะ มีแนะนำไหมคะ
เราก็ยังดูตัวที่มันลงมาแล้วนะครับหลายๆตัวที่ลงมาแล้วนะฮะ อย่าง ตัวของ จริงๆมันหายากนะ
<laughs>
มันหาค่อนข้างที่จะยากนะครับคือจริงๆไม่อยากให้หุ้นเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ wait and see ก่อนละกันนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะค่ะถ้าอย่างนั้นต้องขอขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะสำหรับเช้าวันนี้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอราสัปดาห์นี้ไม่ขอให้คำแนะนำหุ้นเป็นรายตัวเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่แล้ว wait and see คืออยู่เฉยๆดูไปก่อนค่ะตลาดยังซึมๆนะคะไม่ค่อยจะไปไหนไกลค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราปิดที่ 1,564 จุดนะคะเหลืออีก2วันจะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วเดี๋ยวเดือนมีนาคมว่ากันใหม่นะคะแต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปรับฐานแล้วก็เป็นฤดูของการประกาศงบด้วยบางบริษัทก็ประกาศปันผลด้วยนะคะก็มีการขายทำกำไรกันบ้างเก็งกำไรกันบ้างพอมาถัวเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นไม่ค่อยจะไปไหนนะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อาจจะต้องเฝ้ารอดูจับจังหวะในการเข้าไปเลือกลงทุนหุ้นนะคะก็สำหรับช่วงไหนถ้าไม่มีจังหวะอยู่เฉยๆบ้างก็ได้เหมือนกันก็จะไม่เจ็บตัวนะคะนอกจากภาวะตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้ที่ดูแล้วน่าจะยังไม่ไปไหนนะคะเรามาติดตามข่าวคราวในแวดวงตลาดทุนกันนะคะติดตามได้ในช่วงข่าวจากห้องค้าค่ะ ไปที่ท่าอากาศยานไทยกันบ้างนะคะหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นมีแผนที่จะพัฒนารันเวย์นะคะแล้วก็มีแผนในระยะยาวในการใช้เม็ดเงินกว่า 4 แสนล้านบาทในการลงทุน 20 ปีนะคะเพื่อที่จะพัฒนาสุวรรณภูมิในเฟสต่างๆรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าแผนในระยะสั้นค่ะ3 มีนาคมนี้ถึง 5 พฤษภาคมนี้นะคะ60 วันนี้เตรียมปรับปรุงทางวิ่งหรือว่ารันเวย์ในทิศเหนือบางส่วนนะคะ ในช่วงระยะเวลา 60 วันนี้เนี่ยที่เลือกในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงก่อนเข้าฤดูฝนค่ะก็ถือว่าเป็นการเลือกจังหวะที่ค่อนข้างจะเหมาะสมนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผู้ที่มาใช้บริการสนามบินเนี่ยจะน้อยกว่าช่วง high season นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลายคนตอนแรกที่กังวลนะว่าโอ้ถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงรันเวย์แล้วเนี่ยจะทำให้สายการบิน delay ไหมล่าช้าไหมนะ ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยืนยันนะคะว่าไม่ delay ไม่ล่าช้าค่ะเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์แต่คนที่กลับต่างจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยจะไปใช้สนามบินดอนเมืองนะคะภายในประเทศกันซะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นที่สุวรรณภูมิไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะเครื่องบินก็คงไม่ delay ด้วยแล้วก็ถ้าไปดูอัตราการรองรับจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย1ชั่วโมงจะรองรับได้68เที่ยวบินนะคะแต่ว่าในช่วงปรับปรุงเนี่ยในช่วงมีนาถึงพฤษภาคมนี้นะคะจำนวนเที่ยวบินเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ60ถึง60เที่ยวบินเท่านั้นนะคะ60 ต่อชั่วโมงเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้รับผลกระทบนะคะก็ยืนยันกันนะคะใครที่จะใช้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วงนี้ก็ไม่มีดีเลย์แน่นอนนะคะ จากท่าอากาศยานนะคะไปที่สายการบินกันบ้างไปที่บางกอกแอร์เวย์กันก่อนเลยนะคะถือว่าเป็นสายการบินที่ full service นะคะแล้วก็ถ้าไปดูการแข่งขันภายในประเทศกันจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่ายังตามสายการบิน low cost นะคะแต่ว่าในการขยายธุรกิจไปใน CLMV เนี่ยตอนนี้เนี่ยรุกเต็มที่นะคะเพราะว่าล่าสุดทางคุณพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถนะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทการบินกรุงเทพท่านบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการขยายธุรกิจไปที่ CLMV หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหไปเจาะหลายตลาดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่กวางโจวนะคะที่พุกามนะคะเดี๋ยวจะมีการขยายแล้วก็มีการ ผลักดันการร่วมทุนด้วยนะคะตอนนี้จะมีการพัฒนาสนามบิน2แห่งค่ะ1แห่งเป็นในประเทศอีก1แห่งจะเป็นที่ต่างประเทศในกลุ่ม CLMV นี่แหละค่ะแต่ว่าต่างประเทศจะเป็นลักษณะการร่วมทุนนะคะในประเทศจะทำเองค่ะแล้วก็จะเปิดให้สายการบินอื่นๆเนี่ยมาใช้บริการสนามบินที่ตัวเองก่อสร้างขึ้นมาด้วยนะคะส่วนภาพรวมของรายได้ปีนี้เนี่ยบางกอกแอร์เวย์สนะคะตั้งเป้ารายได้ 12-13% ซึ่งสอดคล้องกับจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวนะคะที่ตอนนี้น่าจะมีการเติบโตต่อเนื่องนะคะส่วนภาพรวมของการแข่งขันในอุตสาหกรรมสายการบินปีนี้น่าจะเติบโตประมาณ 10% นะคะเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าของเขาที่ 12-13% ถือว่าโตกว่าตลาดค่อนข้างมากค่ะ จากบางกอกแอร์เวย์สนะคะไปดูที่เอเชียเอวิเอชั่นนะคะหรือไทยแอร์เอเชียนะคะหุ้น AAV กันบ้างนะคะถือว่าเป็นเจ้าตลาดสำหรับ low cost airline นะคะแล้วก็ในปีนี้ก็เตรียมที่จะพยายามรักษาฐานลูกค้าที่ใช้บริการสายการบินภายในประเทศนะคะให้เติบโตต่อเนื่องนะคะไม่ลดลงค่ะคุณทัศพลบาลเวลประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นบอกนะคะว่าปี 60 เนี่ยเดี๋ยวจะรับเครื่องบินใหม่มาเพิ่มอีก 6 ลำนะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 57 ลำในสิ้นปีนี้เพื่อที่จะให้บริการทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะตอนนี้จะขยายสายการบินไปที่อินเดียด้วยแล้วก็ไปเจาะตลาด CLMV ด้วยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้มีการตั้งเป้าขนส่งผู้โดยสารประมาณ 19 ล้าน5แสนคนอัตราการขนส่งอยู่ที่ประมาณ 84% นะคะแล้วก็จะมีการเปิดสายการบินนะคะเปิดเส้นทางการบินใหม่ๆหลายๆเส้นนะคะเพื่อที่จะขยายตัวเลขของจำนวนผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นนะคะส่วนผลกระทบนะคะจากเรื่องภาษีน้ำมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะเพราะว่ามีการปรับขึ้นค่าโดยสารไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูเรื่องของการยื่นภาษีกันบ้างนะคะคุณผู้ชมทางบ้านยื่นภาษีกันหรือยังคะใกล้จะหมดเวลาการยื่นเต็มทีแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดทางกรมสรรพากรเขาออกมายืนยันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราสมัครพร้อมเพย์เนี่ยจะทำให้การคืนเงินของเราเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ ล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดไปดูการยื่นภาษีของมนุษย์เงินเดือน แล้วก็ของกลุ่มคนทั่วไปเนี่ย 100% เนี่ยถ้า100 คนนะคะ90 คนเนี่ยยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ มีแค่นิดเดียวเท่านั้นที่ยื่นเป็นเอกสาร เพราะว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เราแค่คลิกปลายนิ้วเราก็ยื่นภาษีได้แล้วนะคะ แล้วในทั้งหมด 100% เนี่ยเขาบอกว่ามีคนที่สมัครพร้อมเพย์ประมาณ 70% ค่ะ คืนเงินให้เข้าบัญชีพร้อมเพย์เลยสะดวกรวดเร็วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็อาจจะต้องรอเช็คนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ทางกรมสรรพากรก็รณรงค์อยากจะให้สมัครพร้อมเพย์กันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สมัครเนี่ยทางกรมสรรพากรก็ต้องมีการจัดพิมพ์เช็คอีกนะ มีต้นทุนเอกสารเช็คอีก มีการส่งไปรษณีย์ก็มีต้นทุนในการส่งไปรษณีย์อีกนะกว่าจะได้รับอีกนะ ถ้าเกิดบางทีเช็คตีคืนอีกวุ่นวายกันไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเองก็รณรงค์นะคะ อยากจะให้ ขอภาษีผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการยื่นภาษีขอชำระเงินผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ ก็ เตือนกันนะคะ ใกล้จะหมดเวลาการยื่นภาษีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ยื่นก็รีบยื่นนะคะ
พูดถึงเรื่องการยื่นภาษีนี่คุณหมวย
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยยังฮะ
ยื่นหรือยังคะทั้งสองท่านเสียภาษีเยอะด้วย
ยื่นเรียบร้อยแล้ว
อุ๊ย
ค่ะ
ก็ไม่เยอะหรอกค่ะ 35% อุ๊ย
คือจะบอกว่ายื่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ระบบของพร้อมเพย์แป๊บ
ค่ะ
อ๋อ
เดียวได้คืนไวจริง ๆ แต่ว่าอยาก
ค่ะ
เร็ว
จะเตือนคุณผู้ชมนะฮะบอกว่าการที่สมัครพร้อมเพย์ต้องสมัครโดยหมายเลขของบัตรประชาชน ถ้าสมัครโดยหมายเลขโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยทางกรมสรรพากรเนี่ยจะไม่ได้คืนมาให้ จะต้องมีการไปแก้กัน
อ๋อ
อ๋
ชุดใหญ่เลย
ค่ะ
อ
โอ้ยงี้ดิฉันต้องรีบไปสมัครบ้างแล้ว
เออสะดวกกว่า
ต้องสมัครนะฮะ
แต่ได้คืนเร็วจริง
ดิฉัน
ๆ นะ
ค่ะได้แล้วเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้ทั้งสองคนได้คืนแล้วงี้ต้องไป
ได้แล้วได้คืนแล้วพอสมัครพร้อมเพย์ปุ๊บโอนเข้าเลย
เรียบร้อยฮะ
เลี้ยงข้าวดิฉันแล้วเพราะดิฉันยังไม่ได้คืนเอาหมดแล้วเหรอไม่หมดเร็วจัง
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วหมดพร้อมกับเวลาเราเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของข่าวข้นรับอรุณแล้วนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ตั้งแต่ 5:30 ทางเนชั่นทีวีช่อง 22 เหมือนเดิม วันนี้ปาล์มพี่หมวยพี่เค้กลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ